สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ hanifaru ซึ่งเป็นหนึ่งในชีวมณฑลที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกนะครับ ตั้งอยู่ที่ประเทศมัลดีฟส์ครับ ที่ hanifaru นะครับจะเป็นหนึ่งในจุดที่มีความน่าสนใจมากๆ เพราะเป็นจุดที่มีแมนต้าหรือว่ากระเบนราหูนะครับจะเข้ามาที่นี่ในแต่ละปีนะครับในทุกๆปีในช่วงหน้าฝน โดยน้องๆจะเข้ามากินแพลงก์ตอน ซึ่งมีอยู่อย่างหนาแน่นในช่วงฤดูฝนนี่เองครับผม แมนต้าหรือว่ากระเบนราหูนะครับในข้อมูลที่ National Geographic เคยเขียนไว้ บอกว่ามาจากภาษาสเปนที่แปลว่าผ้าห่มหรือเสื้อคลุมนั่นเอง แต่ว่าบางที่นะครับก็อาจจะเรียกปลาชนิดนี้ว่าเป็นปลาปีศาจเพราะตรงปากที่อ้าตลอดเวลา มีครีบรูปเขาสองแฉกยื่นออกมาจากทางด้านหน้าศีรษะครับ ตัวแมนต้านะครับมีทั้งหมดอยู่ 2 สายพันธุ์ ได้แก่แมนต้าแนวปะการัง หรือ Reef Manta Ray นะครับกับแมนต้ามหาสมุทรหรือ Oceanic Manta Ray โดยตัวแมนต้าแนวปะการังจะมีขนาดเล็กกว่า คือมีขนาดประมาณ 3-4 เมตรครับ แต่แมนต้ามหาสมุทรจะมีขนาดที่ใหญ่มากๆ ตัวโตเต็มวัยนี่อาจจะใหญ่ได้ถึง 8-9 เมตรได้เลยครับผม ผมได้มีโอกาสเห็นการกินอาหารของแมนต้าด้วยนะครับ น้องๆจะพากันอ้าปากแล้วก็ว่ายน้ำกวาดแพลงก์ตอนเข้าปาก บางก็จะใช้การพลิกตัวไปมาหมุนติ้วๆ เหมือนเด็กน้อยกำลังร่ายรำ หรือบางทีก็มาหมุนเป็นไซโคลนก็มีครับผม ในสถานที่ธรรมชาตินะครับ จะมีจุดที่เป็นแหล่งทำความสะอาดของแมนต้าที่เรียกว่า cleaning station ซึ่งจุดเหล่านี้แมนต้าจะพากันไปเพื่อกำจัดปรสิตที่เกาะอยู่ตามตัวของน้อง ซึ่งที่ hanifaru bay นะครับก็จัดว่าเป็นหนึ่งใน cleaning station เช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าแมนต้าก็จะกลับไปจุดเดิมๆซ้ำทุกๆปีครับผม แมนต้าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีอายุยืนนะครับ ถ้าไม่ถูกคุกคาม ตัวแมนต้าเนี่ยก็จะมีอายุได้ประมาณถึง 50 ปีเลยทีเดียว แต่เนื่องจากว่าแมนต้าเองกลับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างช้า นั่นคือประมาณ 2 ปีจะมีการคลอดลูกหลานออกมา 1 ครั้งนะครับ สถานะของแมนต้าในปัจจุบันนั้น IUCN นะครับระบุว่าอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างจะเปราะบาง เพราะว่าภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดของแมนต้าก็คือการทำประมงที่มากเกินไปนั่นเอง แมนต้านะครับถึงแม้ว่าจะมีขนาดที่ใหญ่มาก บางคนเห็นแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าน่ากลัว เพราะว่ารูปร่างของน้องคล้ายกับปลากระเบน ซึ่งจริงๆน้องก็เป็นปลากระเบนรูปแบบหนึ่งนะครับ คือเป็นปลากระเบนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แต่ว่าตัวแมนต้านะครับ หางของแมนต้าเนี่ยไม่มีพิษนะครับ ตัวน้องๆเนี่ยจะมีนิสัยอยากรู้อยากเห็นนะครับ บางคนไปดำสกูบ้านะครับ แล้วก็เจอแมนต้า น้องๆจะชอบมาว่ายเวียนวนเล่นกับฟองอากาศของนักดำน้ำครับ ในวิดีโอชุดนี้นะครับ เป็นแมนต้าที่ผมไปถ่ายทำที่ hanifaru bay ประเทศมัลดีฟส์ ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีจุดนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้มาเยือนประเทศมัลดีฟส์เลยก็ได้ เพราะผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าใต้น้ำของมัลดีฟส์เป็นอย่างไร ซึ่งก็ถือว่าโชคดีมากที่ทะเลได้พัดพาให้ผมได้รู้จักกับครูสอน freedive นะครับ ที่กลายมาเป็นหนึ่งใน buddy ดำน้ำของผม และน้องที่เป็นครูสอน freedive เนี่ยก็ได้แนะนำให้ผมรู้จักสถานที่แห่งนี้ ว่ามันคือแหล่งชีวมณฑลทางทะเลที่สำคัญมากๆของโลก เนื่องจากเมื่อเข้าสู่หน้าฝน แพลงก์ตอนจะมารวมกันที่นี่เยอะมากๆทำให้แมนต้ามารวมกันในปริมาณที่มหาศาล บางครั้งอาจจะเข้ามาหลายร้อยตัวเลยทีเดียว ที่ประเทศไทยนะครับ เวลาที่มีการพบเห็นแมนต้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าฮือฮามาก เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีโอกาสเจอได้ยากในบ้านเมืองของเรานะครับ แต่ที่ hanifaru นะครับในช่วงหน้าฝนถ้าเกิดว่าเรามาถูกจังหวะ โอกาสที่จะเจอนั้นสูงมากๆครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับจำนวนที่จะเจอมากหรือน้อยก็แล้วแต่วันครับ ซึ่งก็แนะนำว่าถ้ามาแล้วก็ควรจะมีเวลาเผื่อไว้อย่างน้อย 3-4 วันนะครับ ซึ่งการมาเยือนที่นี่เราสามารถที่จะเลือกพักได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นการพักที่รีสอร์ทพักเกาะ local หรือจะมาแบบนอนบนเรือก็ได้ครับ ในวันที่ผมไปนะครับ วันแรกเราเดินทางไปกันทั้งหมด 6 คน ออกจากรีสอร์ทเดอะสแตนดาร์ดนะครับ ซึ่งก็เป็นคนไทย 4 คนแล้วก็ฝรั่ง 2 คน ทั้งหมดนะครับล้วนไม่เคยเจอแมนต้ามาก่อน ยกเว้นน้องที่เป็นครูสอน freedive ของผมที่เคยเจอแล้ว แต่น้องก็บอกว่าเจออีกก็ได้ เพราะก็ยังไม่เคยมา hanifaru เหมือนกัน ตอนที่ผมเจอแมนต้าครั้งแรกนะครับ บอกเลยว่าเป็นความรู้สึกที่ปลื้มปริ่มมากๆ มันเหมือนความฝันอย่างหนึ่งสำเร็จไปอีกอย่างแล้ว เพราะผมตั้งใจที่จะมามัลดีฟส์เพราะอยากเห็นแมนต้านี่แหละครับ ซึ่งก่อนจะไปผมก็คุยกันว่าการได้เจอแมนต้าแค่ตัวเดียว ผมก็รู้สึกดีใจมากแล้ว ไม่นึกไม่ฝันว่าสุดท้ายแล้วผมจะได้เจอแมนต้าจำนวนที่นับไม่หวาดไม่ไหวขนาดนี้ มัลดีฟส์นะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเสน่ห์มากๆ ผู้คนน่ารักใจดี เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ทำให้ตกหลุมรักได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับ และนอกจากนี้นะครับการมาเที่ยวมัลดีฟส์เป็นเรื่องที่ง่ายๆมากสำหรับคนไทย เพราะการมาที่มัลดีฟส์เราไม่จำเป็นต้องขอวีซ่า แต่ว่าสามารถเที่ยวที่มัลดีฟส์ได้ถึง 30 วันครับ สำหรับใครก็ตามนะครับที่สนใจอยากจะมาเที่ยวที่ hanifaru bay เพื่อมาตามหาแมนต้าหรือกระเบนราหูนะครับ ผมแนะนำว่าสามารถที่จะมาได้โดยการ snorkeling หรือ free dive ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะไม่อนุญาตให้นักดำน้ำแบบสกูบ้าทำการลงไปดำน้ำกับน้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถจะจับ free dive ได้เนี่ยโอกาสที่เราจะได้เห็นแมนต้าแบบใกล้ชิดก็จะมีมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ ถ้าเกิดว่าเรา free dive ไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลไป เพราะว่าน้องๆแมนต้านะครับจะว่ายขึ้นมาเหนือผิวน้ำให้เราได้เห็นอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันครับผม สำหรับช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการมาชมแมนต้าที่ Hanifaru Bay นะครับ เราจำเป็นต้องมามัลดีฟในช่วงหน้าฝน นั่นก็คือประมาณช่วงกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคมนั่นเองครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ฝนตกหนัก แล้วก็แพลงก์ตอนจะมีเยอะมากในตรงจุดของ Hanifaru ซึ่งดังนั้นการมาเที่ยวที่จุดนี้นะครับก็จะเหมาะกับการมาชมแมนต้า แต่ถ้าหากใครวางแผนอยากจะไปเที่ยวส่วนอื่นของประเทศมัลดีฟด้วย ก็อาจจะต้องลุ้นสภาพฟ้าฝนแบบรายวัน เนื่องจากจัดว่าเป็น low season นั่นเอง อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ การมาเที่ยวมัลดีฟจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเที่ยวได้ตลอดทั้งปี เพราะต่อให้ฝนตกหนักแต่น้ำทะเลก็ยังใสอยู่ครับ มันอาจจะไม่ได้ใสมากเหมือนในช่วงหน้า high season แต่มันก็ใสมากๆนะครับเมื่อเทียบกับท้องทะเลหลายๆที่ครับผม และนอกจากนี้นะครับประเทศมัลดีฟเป็นประเทศที่มีเสน่ห์ในเรื่องของการมีโอกาสได้เจอสัตว์ใหญ่ที่หลากหลาย บางครั้งนะครับเราอาจจะเจอทั้งแมนต้าแล้วก็ปลาฉลามวาฬอยู่ในจุดเดียวกันที่ Hanifaru ครับ การมาเที่ยวประเทศมัลดีฟเดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะไปเที่ยวได้ง่ายขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามีทั้งเกาะที่เป็นแบบรีสอร์ทแล้วก็เกาะที่เป็น local ก็เหมาะสำหรับบุคคลที่ต้องการจะไปเที่ยวนะครับ แล้วก็มีงบประมาณที่แตกต่างกัน ถ้าเราอยากจะไปพักผ่อนแบบแนวชิลๆนะครับ ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย เป็นแบบแนวพักผ่อนนะครับ ก็สามารถไปใช้ชีวิตอยู่ในรีสอร์ทได้ครับผม และรีสอร์ทก็มีหลากหลายราคาด้วยครับ เริ่มต้นตั้งแต่คืนละ 10,000 ต้นๆก็มีครับ ส่วนบนเกาะ local นะครับ ก็เป็นเกาะที่เราจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวมัลดีฟด้วย ก็เหมาะกับคนที่อยากจะประหยัด budget นะครับผม ถ้าหากคุณฝันว่าอยากจะเจอแมนต้า อย่าลืมครับ ไปดูได้ที่ Hanifaru Bay ประเทศมัลดีฟครับ